คือบันไดข้าวอายุกว่าพันปีที่แกะสลักจากภูเขาทั้งลูก เพื่อใช้เป็นพื้นที่ปลูกข้าว สมัยก่อนนั้นครับ การทำนาจะต้องใช้พื้นที่ราบ หากแต่พื้นที่ภูมิประเทศบริเวณนี้เต็มไปด้วยเขาสูง มีที่ราบน้อย ปริมาณน้ำและเนื้อที่ในการทำการเกษตรจึงเป็นปัญหาครับ ด้วยภูมิปัญญาชาวบ้าน จึงได้คิดวิธีทำนาแบบขั้นบันไดขึ้นตามไหล่เขาครับ โดยสกัดไหล่เขาให้เป็นชั้นๆ ลดหลั่นลงมาเป็นขั้นบันไดครับ เพื่อช่วยเพิ่มเนื้อที่ในการเพาะปลูก เป็นการรักษาหน้าดินไม่ให้ถูกชะล้างไป อีกทั้งยังช่วยแก้ปัญหาเรื่องน้ำครับ ทั้งในแง่การชลประทาน โดยการกักเก็บน้ำฝนและยังช่วยป้องกันน้ำท่วมอีกด้วยครับ โดยนาข้าวที่บานาเวนั้นเป็นภูเขาสูงอยู่เหนือน้ำทะเล 5,000 ฟุตครับ นาข้าวแต่ละแห่งมีเนื้อที่ 1360 ตารางกิโลเมตร และในปีคริสตศักราช 1985 องค์การยูเนสโกได้จัดสถานที่นี้เป็นมรดกโลกครับ อันดับ